ยายจ๋าทำน้ำพริกอ่องนะคะ มาเด้อ มาเด้อ แล้วเราก็จะหาผักมาลวก เบิ่งสีสันเนาะ สีสันน่ากินมาก น้ำพริกอ่องยายจ๋านะคะ เป็นคนเหนือเจ้า เจ้า เหนืออีสานมานิดนึงค่ะ <laughs> เหนืออีสาน เหนืออีสานมานิดนึง คั่วให้มะเขือแตกก่อนนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้มะเขือเทศเฮาหลายเพื่อนๆ มะเขือเทศเยอะราคาก็ถูก ว้าย สีสัน สีสันปังเวอร์ สีสันน่ากินเวอร์ เพื่อนๆ เดือดพุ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 ด ครัวเตาฟืนเตาถ่านของยายจ๋านะคะเพื่อนๆ แห้งแล้ว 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 สิบ่ให้แห้งแบบแข็งๆนะคะเพื่อนๆ แข็งมากก็บ่คักนะ มะเขือเราก็จะฉ่ำๆ ไม่เปรี้ยวแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ยายจ๋าไม่ได้ทำทุกขั้นตอนให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ เนี่ย อร่อยเวอร์ น้ำพริกอ่องเหนืออีสานมานิดนึงเจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ นี่ พริกอ่องเป็นอะไร คนชิม อร่อยอยู่บ่ พอใช้ได้ แต่บ่มีหมากแตงหมากถั่วนะเพื่อนๆ วันนี้จะมีแต่ผักลวกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็สุกินีที่พี่น้องฝากเอามาให้นะคะเพื่อนๆ เป็นของฝาก แล้วก็ผักกาดขาว วันนี้ยายจ๋าบ่ได้กินผักสดนะคะ เป็นผักลวกเนาะค่ะเพื่อนๆ เป็นผักลวกนะคะ นี่ ก็คือเมนูนี้ ช่วงนี้มะเขือกะถูกเพื่อนๆ ถุงละ 10 บาทนะคะ ที่ยายจ๋าเอามา แล้วหมูนะคะเพื่อนๆ งบ 60 บาทของยายจ๋าวันนี้ก็คือทำน้ำพริกอ่องนะคะเพื่อนๆ ทำน้ำพริกอ่อง เราไม่ต้องไปคัดสรรอะไรเยอะๆนะคะเพื่อนๆ เรามีส่วนประกอบอะไรก็ใส่ไปเลย แล้วเราก็ปรุงตามที่เราชอบ ออกมาก็แซ่บคือกันนะคะเพื่อนๆ นี่ ยายจ๋าก็ผัดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ผัดประมาณนี้ แล้วก็ฉ่ำๆ ในงบ 60 บาทของเราวันนี้วันที่ 2 เมื่อวานนี้ยายจ๋าทำงบ 60 บาท เมื่อวานนี้ก็คือพล่าเนื้อนะเพื่อนๆ พล่าเนื้อ ผ้าเนื้อนะคะเพื่อนๆบ่แม่นก้อยบ่แม่นลาบนะคะ คือผ้าเนื้อเนาะเพื่อนๆมันสิ คล้ายๆน้ำตกนะคะเพื่อนๆคล้ายๆน้ำตกนะคะเพื่อนๆ เรียกน้ำตกก็ได้ผ้าเนื้อก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ที่จริงแล้วสองซื่อนี่คนละเมนูกันนะคะเพื่อนๆสองซื่อนี่คนละเมนูกันนะคะเพื่อนๆนี่อันนี้เมนูวันนี้งบ60 บาทก็คือน้ำพริกอ่อมอ่องอ่องนะคะเพื่อนๆ ทำเยอะทำเยอะน่ากินเวอร์
ร้านแม่บอกว่าแม่เฮ็ด
ฮะ
ก้อย
นี่
แม่บอกว่าเฮ็ดก้อย
เอ็ดน้ำตก แม่ว่านี่นะลูกทวงว่าเอ้าเมื่อวานนี้แม่บอกว่าอันนะ นี่นะคะเพื่อนๆย่ายังบ่มานะคะเพื่อนๆยายจ๋าก็ทำแล้วก็รีวิวก่อนแล้วก็กินก่อนเลยนะคะ วันนี้ นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเมนูที่ยายจ๋าคัดสรรแล้วยายจ๋าก็จะดู เบิ้งซิก็หาหน้าเพื่อนๆว่าพรุ่งนี้ยายจ๋ามีหมูยอว่าจะทำอะไรกินดีแบบนี้หานะเพื่อนๆนะคะรอมาติดตามงบ 60 บาทของยายจ๋าในวันถัดไปนะคะเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเพื่อนสนิทมิตรสหายพี่ๆเพื่อนๆฝั่งยุโรปนะคะ ทุกเขตทุกพื้นที่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟของลูกๆหลานๆนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้วันนี้ยายจ๋าขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณกำลังใจ ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ